สวัสดีครับ วันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้ในเรื่องของการสลับใช้บัญชี Facebook นะครับบนโทรศัพท์เครื่องเดียวกัน กรณีที่เพื่อนๆนะครับมีบัญชี Facebook ตั้งแต่ สอง บัญชีขึ้นไปนะครับ ทีนี้อยากจะ สลับใช้งานบนโทรศัพท์เครื่องเดียวกันนะครับว่าทำอย่างไรนะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครที่มี บัญชี Facebook ตั้งแต่ สอง บัญชีขึ้นไปเนี่ยข้อควรระวังก็คือถ้าไม่เชี่ยวชาญพอนะบางคนเผลอไปเอาเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันเนี่ยสมัครสองบัญชีเนี่ยอันเนี้ยคือเห็นเจอปัญหาแล้วก็ถามเข้ามาเยอะนะครับในส่วนนี้ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยก็คือเบอร์เดียวกันเนี่ยสมัครใช้สอง Facebook เนี่ยสองบัญชีเนี่ยนะโอกาสที่จะใช้ได้เพียงบัญชีใดบัญชีหนึ่งเนี่ยมีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครมี Facebook สอง บัญชีขึ้นไปเนี่ยแนะนำให้ใช้อีเมลนะครับแทนเบอร์โทรศัพท์ก็คืออันไหนที่เป็นบัญชีหลัก Facebook หลักของเรานะครับก็คือให้ใช้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมล ในส่วนของ Facebook ตัวรองก็คือให้ใช้บัญชีอีเมลพอละ ถ้าสำหรับใครที่มีเบอร์โทรศัพท์เพียงเบอร์เดียวอะไรประมาณนี้ถ้าใครมีเบอร์โทรศัพท์สองเบอร์ก็คือสามารถที่จะใช้คนละเบอร์คนละบัญชีได้เลยอะไรประมาณนี้โอเคไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรอันดับแรกเลยนะครับเราก็กดเข้าไปที่แอป Facebook เนี่ย กดเข้าไปหนึ่งครั้งระบบก็จะเปิดหน้าต่างของ Facebook ขึ้นมาทันทีเลยก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้เสร็จแล้วตอนนี้ผม เข้าใช้งานบัญชีตัวนี้อยู่คือบัญชีเชียงม่วนบ้านเราเสร็จแล้วนะครับวิธีการสลับก็มากดนะครับที่ขีดสามขีดในส่วนนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บเมื่อกดสามขีดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับสไลด์ เลื่อนลงไปนะครับด้านล่างจะเห็นคำว่าออกจากระบบจะเห็นคำว่าออกจากระบบให้กดที่คำว่าออกจากระบบเลยนะครับ ระบบก็จะทำการนะครับกำลังออกจากระบบอย่างเงี้ยเป็นต้นเสร็จแล้วเราก็เลือกบัญชีที่เราต้องการใช้งานนะครับกรณีเนี้ยผมยังไม่มีบัญชีอะไรเงี้ยเป็นต้นถ้าบนเครื่องของเราเคยเข้าใช้ระบบอยู่แล้วนะก็คือระบบจะโชว์ในส่วนนี้ทันทีเลยแต่ถ้ากรณีไม่มีบัญชีของเราที่เคยเข้าระบบให้เพื่อนๆนะครับกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบบัญชีอื่นกดหนึ่งครั้งนะครับ กดตัวเนี้ย เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆพิมพ์บัญชีอีเมล ในช่องตัวนี้นะแล้วถ้าเครื่องของเราเคยลงชื่อเข้าใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับระบบจะโชว์ในส่วนนี้ในส่วนนี้นะครับถ้าไม่มีบัญชีอีเมลของเราตรงกับเราใช้งานก็คือสามารถที่จะกดออกข้างนอกบริเวณว่างๆหรือว่าตัวนี้ผมไม่มีบัญชีก็จะกดที่คำว่าไม่ตรงกับข้อใดเลยนะครับ เสร็จแล้วในส่วนนี้ผมจะพิมพ์เองกดหนึ่งครั้งเสร็จแล้วก็พิมพ์บัญชีอีเมลสมมุติว่าของผมเนี่ยโชว์มีอยู่แล้วผมก็พิมพ์ตรงนี้เลยเลยในส่วนการเข้าระบบปัจจุบันเนี่ยป้อนข้อความอัตโนมัติด้วย Google เพียงแตะครั้งเดียวก็ป้อนรหัสผ่านที่อยู่บัตรเครดิตอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือในส่วนของการเข้าระบบปัจจุบันเนี่ยทาง Facebook ก็อำนวยความสะดวกเพิ่มมากขึ้นในส่วนนี้ เราสามารถตั้งค่าได้แต่ผมยังไม่ตั้งค่าในส่วนนี้นะครับผมก็จะกดที่รับทราบนะครับ เอ่อเราก็พิมพ์บัญชีอีเมลของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปช่องที่สองก็คือพิมพ์รหัสผ่านตัวนี้ใครกลัวผิดนะครับ พิมพ์รหัสผ่านแล้วกลัวผิดก็คือมากดเปิดรูปตาในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้ผมพิมพ์รหัสผ่านคิดว่าถูกแล้วนะครับ ผมก็จะไม่เปิดรูปตาในส่วนนี้จะกดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ถ้าบัญชีอีเมลของเรานะครับ รหัสผ่านที่เราเคยสมัคร Facebook นะครับ ถูกต้องระบบก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาทันทีถ้าเราพิมพ์รหัสผ่านแล้วก็ชื่อผู้เข้าระบบไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมล ถ้าถูกต้องแล้วก็รหัสผ่านถูกต้องเอ่อระบบก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาทันทีเลย ก็คือจะเป็นชื่อเอ่อผู้ใช้ของเรานั่นเอง เสร็จแล้วในส่วนนี้ถ้าเราเอ่อไม่เชี่ยวชาญหรือว่าเอ่อไม่ถนัดพอเนี่ยผมแนะนำให้ไม่บันทึกนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ก็คือไม่บันทึกเพราะอะไรเพราะว่าเราเข้าระบบครั้งต่อไปเนี่ยก็คือเราไม่ต้องป้อนเอ่อรหัสผ่านอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เชี่ยวชาญพอนะก็คือผมแนะนำให้ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ก็คือยังไม่บันทึกไว้ เพราะว่าเราเข้าระบบครั้งต่อไปก็คืออยากจะให้ใส่รหัสผ่านทุกครั้งเลย เพื่อที่จะให้เราฝึกใช้รหัสผ่านในการเข้าระบบบ่อยๆ เราจะได้จำรหัสผ่าน แล้วก็บัญชีอีเมลที่เราเข้าระบบบ่อยๆอะไรประมาณนี้คือข้อแนะนำจากผม เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือเข้าไปปุ๊บอัตโนมัติเลย ทีนี้พอเข้าไปอัตโนมัติอัตโนมัติจำรหัสผ่านไม่ได้จำชื่อผู้เข้าระบบไม่ได้อีเมลหรือว่าเบอร์โทรเนี่ยไม่แน่ใจ เพราะระบบบันทึกให้เราอัตโนมัตินั่นเอง ทีนี้มันเกิดปัญหาก็คือเวลา Smart Phone หรือว่าเครื่องโทรศัพท์ของเรานี่พังเสียอะไรประมาณนี้เราจะเอาบัญชี Facebook ตัวนี้ไปใช้อีกเครื่องหนึ่งเราก็จำไม่ได้ละจำอีเมลจำเบอร์โทรไม่ได้เสร็จแล้วก็คือ Facebook อันเดิมเนี่ยต้องทิ้งไป พอไปใช้เครื่องใหม่ก็ต้องเอ่อได้สมัครใช้งานใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องฝึกเข้าออกระบบบ่อยๆ แล้วก็พิมพ์อีเมลแล้วก็รหัสผ่านบ่อยๆ จนกว่าเราจะใช้งานคล่องจึงค่อยบันทึกก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเราใช้คล่องแล้วโอเค ในส่วนนี้นะครับผมจะกดบันทึก เพราะว่าผมเนี่ยใช้งานคล่องแล้วไม่ลืมแน่นอนรหัสผ่านอะไรประมาณนี้ถ้าลืมก็คือสามารถที่จะรีเซ็ตรหัสผ่าน เพราะว่ามีการฝังเบอร์โทรศัพท์ไว้ มีการฝังอีเมลสำรองไว้บน Facebook ก็ถ้าลืมรหัสผ่านก็สามารถที่จะรีเซ็ตหรือว่าทำการแก้ไขได้ประมาณ ในส่วนนี้ผมจะกดที่ตกลงเพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยบันทึกข้อมูลไว้ ผมก็กดปุ่มตกลงเลยนะครับปิ๊ง บันทึกการเข้าระบบเรียบร้อย ในส่วนนี้ระบบก็จะเปิดเข้าในส่วนของบัญชี Facebook ของเราทันทีเลย ทีนี้เข้าระบบเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนใจที่ต้องการจะสลับไปใช้บัญชีอื่นทำอย่างไรนะครับ เราก็ไปกดที่ขีดสามขีดในส่วนนี้ เสร็จแล้วนะครับ พอเรากดที่ปุ่มขีดสามขีดเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราไปกดที่สัญลักษณ์รูปโปรไฟล์ของเรากดหนึ่งครั้งนะตัวนี้นะครับระบบจะโชว์บัญชีที่เราเคยเข้าระบบในเครื่องของผมตัวนี้นะจะโชว์อยู่ด้วยกันสามบัญชีที่เคยลงชื่อเข้าระบบบัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองแล้วก็บัญชีที่สามใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้ทีนี้ผมต้องการไปใช้บัญชีคำว่าเชียงม่วนบ้านเราผมก็จะกดเข้าไปที่ในส่วนของชื่อคำว่าเชียงม่วนบ้านเราเข้าระบบนะครับกด เสร็จแล้วระบบก็จะโชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมาคำว่าสลับบัญชีได้อย่างง่ายอะไรประมาณเสร็จแล้วให้เราไปกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบในชื่อชื่อเรานะครับในส่วนก็กดหนึ่งครั้งนะครับ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งทีนี้ผมไม่ได้บันทึกรหัสผ่านนะครับระบบก็จะให้เราพิมพ์รหัสผ่านนั่นเองเราก็กดในช่องรหัสผ่านตัวนี้เสร็จแล้วนะรหัสผ่านในส่วนนี้ผมขออนุญาตไม่ให้มองเห็นว่าผมพิมพ์ ตัวอะไรบ้างก็จะขึ้นลักษณะนี้นั่นเองอันนี้คือรหัสผ่านถ้าเราไม่ได้บันทึกรหัสผ่านไว้เมื่อเราเข้าระบบระบบก็จะให้เราพิมพ์รหัสผ่านทุกครั้งที่เรามีการสลับบัญชีเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ถ้ารหัสผ่านอะไรถูกต้องหมดเลยระบบก็จะเปิดหน้าต่างบัญชี Facebook ของเราขึ้นมาทันทีเลยเสร็จแล้วผมจะทดลองสลับไปอีกบัญชีที่เราบันทึกระบบจะให้เราพิมพ์รหัสผ่านหรือไม่ลองดูปุ๊บกดที่ปุ่มสามขีดในส่วนนี้เสร็จแล้วมากดที่รูปโปรไฟล์ของเราด้านล่างระบบจะโชว์ในส่วนนี้ผมจะกดเข้าสู่ระบบนะครับก็คือบัญชีกศน.อำเภอเชียงม่วนไปกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบ ระบบก็จะถามอีกนะครับบันทึกรหัสผ่านของเชียงม่วนก่อนจะดำเนินการต่อในชื่อกศน.หรือไม่ตัวนี้ระบบก็จะถามว่าให้เราบันทึกไหมตัวนี้ผมไม่บันทึกผมจะเข้าระบบทุกครั้งเนี่ยจะพิมพ์รหัสผ่านทุกครั้งอะไรเงี้ยเป็นต้นก็จะกดที่คำว่าไม่บันทึก อ่าระบบจะสลับมาที่บัญชีของกศน.เชียงม่วนเลยนะโดยที่ไม่ต้องพิมพ์รหัสผ่านแล้วทีนี้ผมจะสลับไปบัญชีเชียงม่วนบ้านเราต้องพิมพ์รหัสผ่านหรือไม่นะเสร็จแล้วก็มากดที่รูปโปรไฟล์เสร็จแล้วมากดเข้าสู่ระบบนะครับ เห็นไหมครับเมื่อเข้าสู่ระบบถ้าเราไม่บันทึกระบบก็จะต้องให้เราพิมพ์รหัสผ่านทุกครั้งที่จะเข้าสู่ระบบเราก็กดในช่องรหัสผ่านเสร็จแล้วเราก็พิมพ์รหัสผ่านในการพิมพ์รหัสผ่านผมขออนุญาตไม่ให้มองเห็นนะครับอพอพิมพ์รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นข้อดีข้อดียังไงนะครับข้อดีก็คือทำให้เราเนี่ยจำรหัสผ่าน Facebook ของเราเวลาเครื่องของเรามีปัญหาเวลาไปใช้บนเครื่องอื่นเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะพิมพ์รหัสผ่านลงชื่อเข้าใช้งานได้แต่ทีนี้นะครับกรณีที่เราเนี่ยไปกดบันทึกรหัสผ่านไว้เมื่อเราจะเข้าระบบเครื่องอื่นเพราะว่า แอป Facebook เนี่ยอำนวยความสะดวกของเราบนโทรศัพท์มือถือจริงอำนวยความสะดวกของเราให้สะดวกสบายในการเข้าระบบแต่เกิดปัญหาก็คือเมื่อ เรามีปัญหาในการเข้าระบบก็จะเกิดปัญหาเราเข้าระบบไม่ได้นั่นเองนี่คือปัญหาที่จะตามมาเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เชี่ยวชาญพอการเข้าออกระบบตัวนี้ผมแนะนำก็คือไม่ควรที่จะบันทึกแต่เราควรที่จะจำรหัสผ่านของเราฝึกการเข้าออกเข้าออกระบบบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันบัญชี Facebook ของเราอีกทางหนึ่งเอ่อเวลาเรามีปัญหาเครื่องเราพังเครื่องเราเสียอะไรประมาณนี้หรือว่าเครื่องถูกขโมยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าใช้งานเครื่องอื่นได้โดยที่เราเนี่ยยังจำข้อมูลเดิมของเราได้อยู่นั่นเองนะครับถ้าท่านใดนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นได้เรียนรู้ต่อด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ